รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
พี่เจนครับเบอร์โทรศัพท์พี่เจนเบอร์อะไรเหรอครับ
อ๋อ ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์หนึ่งจ้ะ
เป็นเบอร์ของพี่เจนหรือเป็นเบอร์ของบริษัทครับ
เป็นเบอร์ส่วนรวมของประเทศน่ะ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้บริการของโครงข่ายไหน หรือว่าบริษัทไหนก็ได้จ้ะ
แต่ผมเคยได้ยินว่าต้องคืนเบอร์กับบริษัทเก่าก่อน ถึงจะไปเอาเบอร์จากบริษัทใหม่มาได้
ที่เราเข้าใจก็ถูก คือแต่เดิมเนี่ยกสทช.เขายังไม่ได้ประกาศให้ชัดเจน ว่าคนใช้โทรศัพท์เนี่ยสามารถที่จะคงสิทธิ์เลขหมายเดิมได้ ยังไม่ได้บอกให้ชัดเจนว่ามันเป็นเบอร์โทรศัพท์เป็นของใครแน่ บริษัทที่มีโครงข่าย โทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็เลยเอาเปรียบ ผู้บริโภค พยายามจะบอกว่าไอ้เบอร์ที่พวกเราใช้เนี่ยมันเป็นเบอร์ของบริษัท พอเราจะเปลี่ยนเจ้าหนึ่งไปหาอีกเจ้าหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ด้วย อันนี้การเปลี่ยนเบอร์เนี่ยพวกเราเนี่ยมันเดือดร้อน เพราะเพื่อนฝูงพ่อแม่ จำเบอร์เก่าเราได้หมดเลย พอเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่คนมันก็ติดต่อเราไม่ได้ เราก็ต้องจำใจอยู่กับไอ้บริษัทเก่า เพราะว่าเหมือนกับถูกผูกมัดเปลี่ยนยากมาก เปลี่ยนแล้วมันมีต้นทุนสูงมากเลย จะต้องโทรไปแจ้งคนนู้นคนนี้ เราก็เลยไม่เปลี่ยน บริษัทเก่าก็เอาเปรียบเรา เราก็ไม่มีทางเลือกที่จะไปหาเจ้าใหม่ที่ดีกว่า อันนี้กสทช.เขาประกาศมีเรื่องคงสิทธิ์เลขหมายชัดเจน ทีนี้ล่ะ เราก็รู้แล้วว่าไอ้เบอร์ที่เราใช้อยู่ อย่างที่หนูใช้เนี่ย มันก็เป็นเบอร์ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนโครงข่ายใหม่ได้
จะเปลี่ยนเครือข่ายยุ่งยากไหมครับ
เปลี่ยนเครือข่ายยากไหม ไม่ยาก โครงข่ายเก่าบริษัทเก่าที่เราใช้อยู่ เราอย่าไปโกงเขา เราไปจ่ายเงินให้ครบ แล้วเราก็ไปสมัครบริษัทใหม่ โครงข่ายใหม่แล้วก็บอกว่าเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมของเรานั่นแหละ
คุณลุงคะ ในช่วงที่เรากำลังย้ายโครงข่ายเนี่ย เราจะสามารถโทรเข้าโทรออกเลยได้หรือเปล่าคะ
เอออีตรงรอยต่อเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง พอไปบอกเจ้าเก่าบอกว่าจ่ายเงินแล้วเลิกทันทีเลยไอ้รายใหม่มันยังไม่ได้มาต่อพอดีเป๊ะ ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะโทรออกไม่ได้หรือโทรเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้น พอไปเริ่มกับเจ้าใหม่เมื่อไหร่ เราก็ไปบอกเจ้าเก่าจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย เติมซื้อประเภทเติมเงิน เราไปเติมเงินอีกสักวันหนึ่ง นะแล้วก็แล้วก็ใช้ในช่วงนั้นให้มันมาชนพอดีกับเจ้าใหม่ อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น้องปั้นโทรศัพท์เราสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหม บอกแม่ให้เปลี่ยนได้แล้วมั้ง เปลี่ยนไปใช้บริการโครงข่ายที่คิดค่าโทรถูกๆแบบพี่เจนเลยดีไหม
พี่ว่าอย่าเพิ่งรีบเลยนะ เรามาดูกันก่อนว่า บริษัทไหนดีกว่าบริษัทไหนลองเปรียบเทียบกันก่อน แล้วก็ลองดูค่าโทรว่าเหมาะกับเราดีไหม
อืม จริงด้วย จริงด้วย
โอ้ยอดเลยสามคนนี้ จะได้ไม่ถูกเขาเอาเปรียบนะเราต้องเรียนรู้เปรียบเทียบหลายๆโครงข่ายดีแล้วล่ะ